วีรชนเรา ต่อสู้เผด็จการ
ในวัย เจ็ดสิบห้า ปีค่ะ นอกจากทัวร์กับวงดนตรีในนามหงาคาราวาน ระหว่างการเดินทางน้าหงายังมีหน้าจอเป็นเพื่อนนะคะ ใช้ทั้งเขียนกลอน เขียนหนังสือ แล้วก็วาดรูปค่ะ สิบ ปีมาแล้วค่ะที่ครูใหญ่ตำนานเพลงเพื่อชีวิต เริ่มทำดิจิทัลอาร์ต วาดบนแท็บเล็ตประจำตัว หากอดีตเด็กช่างศิลป์รุ่นเก่าเพิ่งจะรู้สึกแล้วค่ะว่าลงตัวกับดิจิทัลอาร์ตในช่วงไม่กี่ปีให้หลังนี้เองนะคะจนล่าสุดส่งผลงาน ห้า ชิ้นค่ะ ร่วมเป็นหนึ่งใน ห้าสิบ ศิลปิน ของนิทรรศการ ห้าสิบ ปี สิบสี่ ตุลา ที่ใกล้จะเปิดงานแล้ววันเสาร์นี้ค่ะ เส้นสายของภาพรังมดแดง น้าหงาบอกขีดเขียนจากความทรงจำการใช้ชีวิตในป่า ถึงน้าหงาจะออกตัวก่อนนะคะว่าดิจิทัลอาร์ตที่เห็นเนี่ยสื่ออะไรก็ให้แล้วแต่คนมอง แต่ว่าพูดไปพูดมาก็โยงได้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมการเมืองปัจจุบันค่ะ
ยืนหยัด ต่อสู้จนกว่า
แล้วแต่จะคิดแต่ผมเขียนธรรมชาติแค่นั้นเอง แล้วก็คล้ายๆกับว่า เป็นเป็นสิ่งที่คนมองข้าม ต้นไม้บางต้นอยู่ในป่าร้างๆป่ามันดูรกร้างใช่ไหมฮะอันนี้พูดพูดถึงจิตใจโดยโดยคนทั่วไปไม่ให้ป่านี้รกจังไปได้ไงเนี่ย ทุกอย่างดูเหมือนรกร้างไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยแต่มันคือวิถีที่ทำให้โลกสวยงามก็เหมือนกับสังคมคนเหมือนอะไร ดูรกรุงรัง หน้ามันไส้ ด่ากันกระฉูดกระฉาดไปหมดเลยเต็มออนไลน์ไปหมดแต่ว่าประมวลขึ้นมาทั้งหมดก็คือ ต่างมีวิถีที่ทำให้โลกสวยงามด้วยกัน
ภาพมุมสูงของฝูงชนนับไม่ถ้วนจนมองเห็นเป็นเพียงจุดหลายเฉดสีที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะ ภาพนี้เป็นฝีมือคนที่นั่งข้างๆน้าหงานะคะ อาจารย์สมภพบุตรราชวาดจากสีดินค่ะ ก็ยังเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่ตรึงใจที่สุด เมื่อหงาคาราวานนึกถึงเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา เมื่อตัวเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในฝูงชนเหล่านั้น จำได้ดีค่ะ หลังเหตุการณ์สูญเสีย รัฐบาลหมดอำนาจและนายกหนีออกนอกประเทศน้าหงาทรุดตัวนั่งลงที่พื้นหญ้าเกาะกลางถนนราชดำเนิน นั่งมองผู้คนเดินผ่านไปผ่านมาในซากความเสียหายที่ศิลปินดังนิยามค่ะว่าพินาศทั้งเมือง แต่น้าหงากลับมองว่านั่นคือร่องรอยชัยชนะของขบวนการนักศึกษาทั่วประเทศ นับแค่ที่อยู่ตรงนั้นก็เรือนล้านค่ะ จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ยังคงมีการต่อสู้ทางความคิดที่ต่างขั้วซึ่งต้องหาจุดสมดุลค่ะ
มันก็มีหลายรุ่นหลายเจเนอเรชันหลายการต่อสู้ ไม่ว่าที่จะเราเรียกว่าพฤษภาทมิฬหรืออะไรต่างๆนานา ไม่เฉพาะนั้นจนกระทั่งปัจจุบันนี้ ก็ยังมีการต่อสู้ การเดินขบวนการประท้วง เกิดขึ้นมากมายหลายหลากว่าเราจะทำความเข้าใจตรงนี้ได้อย่างไรความเข้าใจนี้มันจะต้องอยู่กับคำว่า เรา take side ไหน เราเชียร์เชียร์ด้านไหน เราเชียร์อะไรเราชอบอะไรเราชังอะไร ภาวะปัจจุบันนี้เป็นอย่างนั้น ซึ่งความจริงไม่อยากให้เป็น หาจุดที่มันบรรจบกัน คือโดยบ้านเมืองโดยรวมเราต้องการดำเนินชีวิตไปด้วยกันได้ไม่ว่าจะอยู่ฝักไหนฝ่ายไหนนะฮะ ผมผมก็ อยากจะให้ ทุกคนมองมองปัญหานี้ร่วมกัน คือเราไม่สามารถจะรบกันได้ตลอดทั้งปีหรอกครับ มัน มันไม่มีเสบียงมันก็ตาย
ภาพถ่ายที่เป็นตอน สิบสี่ ตุลาที่มีนักศึกษาประชาชนมาชุมนุมกันที่นี่ คับคั่งมากนะรอบล้อมของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนี่ซึ่งเป็นสัญลักษณ์หนึ่งที่เห็นแล้วก็สามารถที่จะสื่อผ่านถึง สิบสี่ ตุลาพอดี แต่ก็ใช้ในเทคนิคของผมเหมือนกันคือใช้ดินเขียน
นับจาก สิบสี่ ตุลา สองห้าหนึ่งหก ค่ะ เดือนตุลาคมปีนี้ก็จะผ่านมาครึ่งศตวรรษแล้วนะคะ เป็นที่มาของนิทรรศการ ห้าสิบ ปี สิบสี่ ตุลา สีสันแห่งเดือนตุลาค่ะ โดยมูลนิธิ สิบสี่ ตุลา และมูลนิธิเด็ก หากก่อนจะถึงวันจริงที่ตรงวันตุลาเลยนะคะ เขาเปิดงานกันก่อนค่ะ เสาร์นี้ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม จัดแสดงที่ จัดแสดงไปถึง สามสิบ สิงหาคมนะคะ ที่หอนิทรรศการ จี ยี่สิบสาม มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรค่ะ ที่จัดกันก่อนจะถึงเดือนตุลาคมนะคะ เดือนที่เรารำลึกเรื่องของสังคมการเมือง เพราะว่าเขาหวังว่านิทรรศการล่วงหน้านี้จะนำรายได้ไปสมทบทุนมูลนิธิค่ะ ตั้งเป้าว่าจะปรับปรุงอาคารอนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลานะคะ แล้วหลังจากนี้ก็จะมีกิจกรรมในช่วงเดือนตุลาต่อเนื่องไปอีกค่ะ
ขอบคุณคุณกฤษฐาค่ะ
ขอบคุณครับท่านผู้ชมครับตอบโจทย์คืนนี้คุยกันถึงเส้นทางการจัดตั้งรัฐบาลนะครับวันนี้ฟังในมุมก้าวไกลกันบ้างตอบโจทย์กับคุณอภิรักษ์หานพิชิตวณิชครับ
ทั้งหมดคือข่าวค่ำมิติใหม่คืนนี้ค่ะคุณเจษฎาดิฉันวันวิสาและทีมงานขอบพระคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ហេតុអ្វីបានជាខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំប្រញាប់ ប្រញាល់
นายกรัฐมนตรีฮุนเซนประกาศจะลาออกเตรียมแต่งตั้งลูกชายฮุนมาเนตเป็นผู้นำคนใหม่ของกัมพูชา
នៅក្នុង ការ ចាត់
สื่อต่างชาติตีข่าวหลังทักษิณชินวัตรประกาศกลับไทย
将继续劝和促谈，为政治解决乌克兰危机
เจาะสาเหตุที่ฉินกังรัฐมนตรีต่างประเทศจีนถูกสั่งปลด
提供中国智慧。
หรือจะสั่งโดยสีจิ้นผิง
在中国主权安全上搞动作，
ทันโลกกับไทยพี บี เอส คืนนี้ สามทุ่มตรง
绝不退让。